เด้งดึงเด้งดึง
แดนเซอร์ฝ่ายชายเสียงมาหน่อยจ้า ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้ได้อาจารย์มายังใส่น้ำตาแค้นเจ้ารอภาพบ่อยากเห็นพระตาพออายมารอไผ่น้อยอยู่ข้างเด้งดึงลา นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันแล้วอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
เด้งดึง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  เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
ตกตะลึงไงมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจเลยแป้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างแดงดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย อีกรอบอ่ะ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นผู้บอกบ่เห็นพี่ชายน้องเองเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนมายังเสน้ำตาแค้นจะรอภาพบ่อยากเห็นพระตาพออายมารอให้รออยู่ข้างเด้งดึงเนาะ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันมาอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยบ่จะอยู่ข้างเด้งดึง
เด้งดึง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 
ตกตะลึงไงมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจเลยแป้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างแดงดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย แดนเซอร์ฝ่ายชายขอเสียงอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
ทำไมเสียงเล็กจัง
เสียงเป็นอะไรเนี่ยเป็นหวัดหรือเปล่า
น่าจะโดนน้ำหมอกเลย
กอดป้อนทางติดตามก็นอนกอดอายสุขใจหลายที่นอนกอดอายสุขคืนฝันเห็นหน้า ให้มายิ้มให้ละลื่นบ่อยากตื่นคือจังมีความสุขหลายคิดพ่อนะไอ้จ้ายามน้องนี่นอนกอดแต่มอนสองแขนกอดแทนตัวอายติดอ่อนตอนยามนอนอยากเอาแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดอายละคือจังกอดหมอนอยากกอดอายละคือจังกอดหมอน ปานใดน้อไอ้สิขอแล้วไอ้สิแต่งหาแรงแรงนอนตะแคงในแต่หำฮอนหันมากไอ้มือได้แม่สิแห่วอนวอนเสียงกันลอนโอ้ยหัวละมาโอเคนอไอ้เอ้ยไอ้อย่าละอย่าให้ทาดน พอสิ้นฝนจะข้าวก็หนาวแล้วนอ ขันมากอายสุขใจที่น้องนี่รอ ทุกคืนนอน้องนี่น้องก็นอนกอดแต่หมอนนอนี่น้องก็นอนกอดแต่หมอน เอาแดนฝ่ายชายฝั่งนี้หน่อยมา
ลองดู โอ้โห
ไม่ต่างกันมาก
ไม่ต่างเท่าไหร่นะ
บ้านใดน้อไอ้สิขอเล่าไอ้สิแต่งหาแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำฮอนหันมากไอ้มือได้แม่สิแห่วอนวอนเสียงกันลอนโอ้ยหัวละบาโอเคนอไอ้เอ้ยไอ้อย่าละอย่าให้ทาดุน พอสิ้นฝนจะเข้าก็หนาวแล้วนอ อยากกอดอายสุขใจที่น้องนี่รอ ทุกคืนนอน้องนี่น้องก็นอนกอดแต่หมอนนอนี่น้องก็นอนกอดแต่หมอนบ้านใดนอไอ้สิขอแล้วไอ้สิแต่งหาแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำฮอนขันมากไอ้มือได้แม่สิแห่บอนวอนเสียงกันลอนโหยหัวละบาโอเคนอไอ้เอ้ยไอ้อย่าละอย่าให้ทาดน พอสิ้นฝนจะเข้าก็หนาวแล้วนอ อยากกอดอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคื นนอน้องนี่น้องก็นอนกอดแต่หมอนนอนี่น้องก็นอนกอดแต่หมอนนอนี่น้องก็นอน กอดแต่หมอน เวียงนฤมลค่ะกราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงทุกท่านนะคะวันนี้เป็นโอกาสดีของพวกเรามากๆนะคะที่ได้มาแสดงคอนเสิร์ต ที่บ้านเกิดของตัวเองนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานกาชาดแล้วนะคะ จังหวะเบาๆมา ตกหลุมหักเธอเราก็เบิดใจได้แค่สบตาเราก็มากลายอ่อนซ้อนทะเดแล้วมันแฟนไผเฮ็ดบุญอีหยังสังมาคัก ลา วาสนาไผโนสิได้หัวใจหากก็เป็นน้องพ่อได้บ่ละอายก็ยังมามักมักมักแล้วก็เบิดใจถือคิงคักคักโอ้ยโนหัก ลา ขอให้คน ทั้งฟ้าเป็นใจ อย่าให้อายเป็นของผู้ใด เด้อสาธุเด้อขอให้เธอยังว่าทันมีภัยขอให้จงไว้แน่เด้อหัวใจจงไว้แน่ละฉันไม่ได้บ่นอ สาธุเด้อขอให้เธออย่าได้เฝ้ามีภัยจงไว้ก่อนคำว่าคนควงใจเก็บไว้ใช้แต่ก็ปรองได้บ่นอ ได้บ่นอ มักน้องบ่นอ สายเอ๋ยพอแต่น้ำละเห็นแก้มเป็นแม่ น้องคนงามเอ๋ยอยากมีแฟนคือจังไอแท้ว่าได้ โอ้หนอแห่งมองน้องก็ยังมีแหงแห่งยังน้องก็ยังขึ้นนำอำลำน้ำแต่อายคนงามคนงามเอ๋ยคือรอแท่นอ ขอให้คน ทั้งฟ้าเป็นใจ อย่าให้อายเป็นของผู้ใด เด้อมาสาธุเด้อขอให้เธอยังว่าทันมีภัยขอให้จงไว้ในเด้อหัวใจจงไว้แน่ละฉันให้ได้บ่นอ สาธุเด้อขอให้เธออย่าได้เฝ้ามีภัยจงไว้ก่อนคำว่า คนของใจขยับหัวใจมาใกล้กันได้บ่ สิได้บ่นอ มักน้องบ่นอ ละนอ